สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ iTontzTV นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปตั้ง หลายปีเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ work from home เป็นช่วงฤดูกาลของบ๊วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ได้บ๊วยมาจากจังหวัดเชียงรายเลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกันเองนะครับปกติเนี่ยเวลาเราไปสังสรรค์ใช่ไหมเรามีบ๊วยอยู่ที่ประเทศไทยแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเอาวัฒนธรรมประเพณีของชาวญี่ปุ่นนะครับโดยใช้บ๊วยของคนไทยนะครับมาทำการดองเหล้าบ๊วยนั่นเองนะครับซึ่งเหล้าบ๊วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายแล้วก็หาซื้อวัตถุดิบง่ายด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดองเหล้าบ๊วยให้ดูกันครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาเริ่มที่วัตถุดิบที่ต้องใช้ในการดองเหล้าบ๊วยกันครับซึ่งบอกเลยว่าหาง่ายมากๆนะฮะอย่างแรกนะครับก็เป็นบ๊วยนะครับอันนี้จะเป็นบ๊วยสดเลยอย่างที่บอกก็คือสั่งมาจากเชียงรายเลยนะครับบ๊วยเนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะใช้ปริมาณค่อนโหลแต่ว่าเราต้องเหลือพื้นที่ส่วนหนึ่งให้โหลด้วยนะครับอย่างวันนี้ผมก็สั่งมาประมาณโลนึงนะครับแต่อาจจะใช้จริงๆอยู่ที่ประมาณ700กรัมนะครับประมาณนั้นนะฮะอย่างที่2ก็จะเป็นน้ำตาลกรวดนะครับสูตรปกติที่ไปหาตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ500 กรัมนะครับแต่ผมดองไปแล้วรอบหนึ่งรู้สึกว่า500 กรัมมันจะหวานไปหน่อยนะฮะอาจจะต้องลดลงมาสักครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวอาจจะเหลือสัก200ถึง300 กรัมเท่านั้นพอแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้จะเป็นเหล้าได้ก็ต้องมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่20 ดีกรีขึ้นไปนะครับวอดก้าเหล้าขาววอดก้านี่ก็จะแบบออกรสนุ่มๆใช่ไหมเหล้าขาวนี่ก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือโซจูแต่วันนี้ผมหาโซจูที่แอลกอฮอล์20 ไม่ได้ครับ ก็เลยเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมจะใช้อะไรในการดองเหล้าบ๊วยนะครับสำหรับการดองเหล้าบ๊วยนะครับวัตถุดิบแรกเลยที่เราต้องเตรียมนะครับก็ใช้เวลานานมากนะฮะนั่นก็คือการนำเจ้าลูกบ๊วยสดเนี่ยนะครับไปแช่น้ำนั่นเองนะครับอย่างน้อยประมาณ 1-4 ชั่วโมงเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่เอาบ๊วยเนี่ยไปแช่น้ำนะครับเรื่องของสารพิษนะครับเศษฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเกาะอยู่ที่บ๊วยอยู่นะครับที่แช่น้ำนานขนาดนี้เพื่อให้ความขมของบ๊วยเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะครับเหล้าบ๊วยเราก็จะมีรสชาติที่หอมหวานมากขึ้นนะครับซึ่งบ๊วยชามนี้นะครับก็ได้แช่น้ำแล้วก็ปล่อยให้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่สำคัญคือต้องทำให้มันแห้งเลยนะตากเอาไว้หรือว่าเอาผ้ามารองไว้ก็ได้ครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยอยู่ในบ๊วยแล้วก็ทำให้มันเกิดเชื้อรานั่นเองนะครับทีนี้พอบ๊วยแห้งแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือจะสังเกตบริเวณหัวลูกบ๊วยเนี่ยครับมันจะมี เม็ดเป็นดำๆเป็นที่เด็ดออกมาจากต้นนึกออกไหมครับเราจะต้องหาไม้เนี่ยมาแงะมันออกนะครับรวมถึงคัดบ๊วยที่มีความนิ่มเนี่ยออกไปนะครับเราจะไม่ใช้บ๊วยที่นิ่มเราจะต้องใช้บ๊วยลูกที่มันยังแข็งๆอยู่แบบนี้นะครับโดยสีของบ๊วยเนี่ยให้สังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้ามีออกเริ่มออกสีเหลืองแบบนี้ ก็ยังคงจะใช้ได้อยู่แต่ว่ารสชาติที่ให้จะไม่เหมือนกันนะครับปกติเขาจะแนะนำให้ใช้ลูกสีเขียวนะครับแต่สีเหลืองแบบนี้ถ้ายังแข็งอยู่เนี่ยใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นดำแบบนี้แล้วนะฮะอันนี้จะไม่ใช้แล้วนะครับให้คัดทิ้งไปนะครับผมเรามาแงะเม็ดตรงจุดที่ดำๆเนี่ยออกกันก่อนเลยครับเพื่อเตรียมบ๊วยในการดองในโหลครับ
เนี่ยครับก็เป็นบ๊วยที่เราทำการเอาดำๆที่อยู่ด้านบนของ ลูกบ๊วยเนี่ยออกไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับบ๊วยที่ออกเหลืองหน่อยหรือว่ามีรอยช้ำหรือนิ่มๆแล้วเนี่ยเราก็จะคัดทิ้งนะครับ
เมื่อเราจิ้มจุดดำๆออกไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็เราจะใช้ส้อมนะครับในการจิ้มลูกบ๊วยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นรูรอบๆตัวบ๊วยเลยนะครับเพื่อให้รสชาติของบ๊วยเนี่ย ออกมาอยู่ในแอลกอฮอล์ที่เราจะใส่ไปให้มากที่สุดนะครับเพื่อรสชาติและความหอมหวานของเหล้าบ๊วยของเรานั่นเองนะครับยิ่งจิ้มพรุนได้เท่าไหร่ยิ่งดีเลยแต่เนื่องจากบ๊วยเรามีเยอะมากนะครับอาจจะจิ้มประมาณสัก 5-6 จึกนะครับแนะนำให้ใช้ส้อมนะครับเนื่องจากจึกเดียวเนี่ยได้ถึง4รูเลยทีเดียวนะครับ
ครับเมื่อเราจิ้มบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊วยก็จะมีรูแบบนี้นะครับให้แอลกอฮอล์สามารถซึมเข้าไปนะครับแล้วรสชาติของบ๊วยก็จะออกมาที่แอลกอฮอล์ที่เราใส่ได้นั่นเองนะครับ
เมื่อเราเตรียมบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมภาชนะในการดองนั่นเองนะครับภาชนะนี้นะครับผมได้นำไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ผ่านน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดจริงๆควรจะตากนะครับแต่เนื่องจากตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะครับก็เช็ดทำความสะอาดนะครับโหลให้แห้งเลยนะครับสำหรับโหลนี้จะเป็นโหลขนาดประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ สามารถที่จะยึดได้นะครับของอีเกียนะครับแล้วก็จะมียางแบบนี้ด้วยก็เช็ดด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับเราก็จะนำแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้ดองบ๊วยเนี่ยแหละครับมาเช็ดทำความสะอาดฝาแล้วก็บริเวณขอบยางอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราจะใช้แอลกอฮอล์อันนี้นะครับเป็น สุรา 40 ดีกรีนะครับของโรงเหล้าตะวันแดงนะครับเป็น สุราข้าวหอมพิเศษนะครับเป็นข้าวหอมนั่นเองนะครับซึ่ง คนไทยในนิยมที่จะใช้สุราข้าวหอมเนี่ยมาดองกันเยอะมากเนื่องจากกลิ่นที่หอมนะครับไม่ฉุนนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะหอมเป็นแบบกลิ่นแอลกอฮอล์แบบเบาๆคิดว่าถ้าเกิดไปเจอกับบ๊วยนี่น่าจะ อร่อย ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ เราก็จะทำการ เช็ดทั้งขวดโหลแล้วก็ฝาซีลไปเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะนำบ๊วยที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยมาจัดเรียงเข้าสู่ขวดโหลดองนะครับสลับกับน้ำตาลกรวดนั่นเองข้อแนะนำของเรานะครับนั่นก็คือเราจะเอาบ๊วยลงไปเป็นชั้นล่างสุดนะครับแล้วก็เรียงสลับสลับสลับไปและชั้นบนสุดเนี่ยจะต้องจบที่น้ำตาลกรวดนะครับเป็นชั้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 นเอามาเรียงกันเลยดีกว่าครับ
นี่นะครับก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับโดยเริ่มต้นที่บ๊วยแล้วต้องจบที่น้ำตาลกรวดนะครับตรงนี้แนะนำเลยนะครับว่าอย่าใส่น้ำตาลเยอะบอกเลยเพราะว่าถ้าเราหาสูตรตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะให้ใส่1 ต่อ 1เนาะซึ่งสูตรนั้นนะผมทำไปแล้วรู้สึกว่ามันหวานไปหน่อยนะครับอันนี้ผมก็เลยลดน้ำตาลลงนะครับตอนนี้บ๊วยผมจะอยู่ที่ประมาณครึ่งโลถึง700กรัมแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ300กรัมเท่านั้นนะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
เอาล่ะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะนำแอลกอฮอล์เนี่ยเทใส่ไปเลยนะครับขวดนี้จะอยู่ที่ประมาณ625มิลลิลิตรนะครับ เทลงไปเลย และแน่นอนว่าผมกะมาแล้วว่ามันจะต้องไม่เต็มนะครับผมก็เลยซื้อขวดเล็กมาด้วยนะครับขวดเล็กตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ330มิลลิลิตรนะครับซึ่งถ้ารวม2ขวดเนี่ยจะอยู่ที่ลิตรกว่าๆเลยนะครับเทลงไป แนะนำนิดนึงนะครับเวลาเราเรียงบ๊วยและน้ำตาลนะครับเราควรจะเหลือพื้นที่ด้านบนไว้ให้เราด้วยนะฮะไว้เผื่อไว้ประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหลือพื้นที่อากาศอีกประมาณหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือป้ายชื่อของน้อง Umeshu ของเรานั่นเองนะครับเนี่ยสิ่งที่เราควรเขียนนั่นก็คือ อัตราส่วนผสมของสูตรโหลนี้นะครับและวันที่ดองนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเขียนใส่ไปเลยนะครับว่าบ๊วย700กรัมน้ำตาลประมาณ300กรัมแล้วก็เหล้าที่ใช้ก็จะเป็นสุราข้าวหอม40ดีกรีนะครับประมาณอีกเกือบ1ลิตรนะครับแล้วก็วันที่ดองนะครับ อาทิตย์แรกนะครับเราควรจะคอยเขย่าเขย่าให้น้ำตาลเนี่ยมันเคลือบตัวบ๊วยไว้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ3เดือนนะครับเราถึงจะเปิดมาชิมครั้งแรกนะครับว่าเหล้าบ๊วยของเราเนี่ยมีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราก็ปรุงรสนะครับอาจจะใส่เหล้าเพิ่มหรือใส่น้ำตาลเพิ่มหรืออาจจะปรุงรสด้วยผลไม้ชนิดอื่นหรือใส่น้ำผึ้งแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเพื่อให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องเก็บเจ้าโหลบ๊วยเนี่ยนะครับ ไว้ในที่มืดแสงเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็ไม่อับชื้นนะครับ เป็นพื้นที่แห้งนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องมีนั่นก็คือผ้าคลุมห่อโหลบ๊วยนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงเข้านั่นเองนะครับ เราก็จะคลุมไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้แสงก็เข้าโหลไม่ได้แล้วครับว่าผมเนี่ยเคย ดองเหล้าบ๊วยไว้แล้วเมื่อปีที่แล้ว1ครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ครบ1ปีพอดีเลยนะครับสำหรับสูตรหนึ่งของผมนะครับ สูตรนี้เราจะใส่วอดก้านะครับ เรามาดูสีกันนะครับ หลังจากที่ดองไปแล้ว1ปีนะครับ จากเดิมเมื่อสักครู่นี้สีจะออกใสๆใช่ไหม สีจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะพร้อมกันนะครับ 3 2 1มีลักษณะเข้มมากขึ้นนะครับ หรือที่เขาบอกว่าจะสีออกเหมือนเป็นชานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อครบ1ปีแล้วเนี่ยก็เนี่ยจะมีป้ายชื่อเหมือนกันนะครับ จะเขียนไว้ว่าดองสูตรอะไรบ้าง ซึ่งสูตรแรกเนี่ยผมใส่ บ๊วย500กรัมนะครับ น้ำตาล400นะครับ ลดลงมาแล้วเนาะ แล้วก็มี วอดก้าประมาณลิตรนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอื่นเลยเนี่ย เมื่อปีที่แล้ว1ปีนะครับ อันนี้ก็คือเคยเปิดชิมครั้งนึงแล้วรู้สึกหวาน ก็เลยใส่วอดก้าเติมไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อครบ1ปีแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะจะต้องนำเม็ดบ๊วยเนี่ยออกด้วยนะครับ แล้วก็ดองทิ้งไว้เหลือแต่ในส่วนของของเหลวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเปิดชิมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับเหล้าบ๊วยนี่เราเขาจะไม่ได้เอาไว้ใช้กินให้เมานะครับ จะเป็นการกินเพื่อเริ่มรับประทานอาหารนะครับ หรือเป็น welcome drink นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทานข้าว เวลาคนญี่ปุ่นทานข้าวเนี่ยเขาก็จะมีแก้วแบบนี้ครับ แล้วก็จะตักเหล้าบ๊วยแบบเวลามีแขกมาที่บ้านเนี่ย ก็จะเสิร์ฟด้วยเหล้าบ๊วยเป็นสิ่งแรกเลย หรือว่าพวกโอมากาเสะนะครับ ก็จะมีการเริ่มเปิด ต่อมสัมผัสอาหารด้วยเหล้าบ๊วยแบบนี้นะครับ หลังจากที่ดองครบ1ปีเนี่ยกลิ่นบ๊วยหอมมาก เป็นกลิ่นบ๊วยที่เราคุ้นเคยกันเลยนะฮะ หอมมากๆ แอลกอฮอล์ยังแรงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าความรสชาติ ความบ๊วย ความสดชื่นของบ๊วย แล้วก็ความหวาน หวานไปหน่อยทีนี้ถ้าเกิดเอาไป mix กับโซดาหรือ อะไรเนี่ยจะดีขึ้น แต่ว่ารสชาติดีมาก รสชาติบ๊วยดีมากเลยครับ หวานหอมอ่ะ เป็นหวานหอมเลยอ่ะ light light clean clean ดีนะ อร่อยเลย ปราลิ้น แล้วก็ทิ่มแทงนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีความละมุนของวอดก้าด้วยโอ้ย อร่อย อร่อย อร่อยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการดองเหล้าบ๊วยนะครับของผมนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสอบถามก็สามารถทิ้งข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก1ปีเรามาดูกันครับว่าโหลเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็โหลเนี้ยจะเหลือแค่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ